เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูในวันนี้นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับ การลงดันใน RAN ONLINE นะคะ ก็ ที่จะที่จะสอนเนี่ยวันนี้ก็คือว่า สอนไปให้พี่คนนึงนะคะ ในที่เราเวลด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ย มาลองมาลองลงดูนะคะ มันก็เป็นช่องทางการหาเงินการทำของเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ไปซื้อเขามันก็จะเปลืองหน่อยนะคะ ร้านเนี้ยก็คืออยู่ที่ ศูนย์วิจัยนะคะ อยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่เราจะต้องมีเนี่ยพระพระเนี่ย เราจะมีไม่มีก็ได้นะคะ เพื่อเอาบัฟวิ่งเร็วนะคะ อันดับที่สองรองเท้าอันนี้นะคะ ซื้อได้ที่ตลาดนะคะ ก็ ตลาดปลอดภาษีมันจะมีคูที่เป็นแบบมักเป็นคูที่เราเอาไปซื้อของได้อะอันนี้มันจะทำให้วิ่งไวนะคะ ใส่เพื่อตอนเราต้องวิ่งนะคะอันดับที่สองเราต้องเป็นมายานะคะ มายาเนี่ยลงน่าจะง่ายสุดแล้วมีมายากับปืนแต่ปืนน่าจะยากกว่ามายาเนาะมายาน่าจะง่ายสุด นะคะ ถ้าเล่นช่อง A เป็นเด็กเนี่ย เราก็มาเล่นช่อง B ช่อง B เนี่ยคือมันจะสลับได้ ช่อง B เนี่ยให้เป็นสายปิ้น เพื่อเราจะได้ up skill ได้ วิธีการลง status นะคะ ก็ลง นี่ลงสปินเนี่ยประมาณห้าร้อยหกนะคะห้าร้อยหกเพื่อที่เราจะเอามา up skill skill นี้นี่ใช้ skill เดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในดันแล้วเดี๋ยวจะสลับให้ดูว่าโอเคเราต้องทำยังไงบ้าง สิ่งต่อไปที่เราจะต้องมีเนี่ยก็คือ bot นอกเกม bot นอกเกมไม่ว่าจะเป็นแบบ ซี เอ็น ดี หรือ bot ฟรีก็ได้น่าจะใช้ได้นะ แต่เจยังไม่ได้ลองว่า bot ฟรีใช้ได้ไหม อันนี้คือใช้ bot เช่าอยู่เดือนละเก้าสิบนะคะ เป็นของเจ้าหนึ่ง อ่ะเราก็จะใช้ bot เนี่ยในการ ตีบอส เพราะว่าตีบอสเนี่ยเราจะมานั่งตีเองมันก็คงใช้เวลาสักระยะนึงอ่ะ นี่ยังไม่ได้ลองจับเวลานะคะ ว่าตีบอสเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปเนี่ยก็ต้องใส่ไม้กระทาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เป็นไม้เท้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสลับนะคะ อ่ะ ถ้าเรามี buff จากพระเนี่ยเราก็จะได้นี่ นะคะหลักการเราก็เข้าไปเลย เข้าไปเนี่ยพยายามอย่าตายนะ เพราะว่าถ้าตายเนี่ยตายตั้งแต่แรกๆหรือเรากดออกดันหรือกดออกตีเนี่ยมันจะเด้งออกเลยนะ เพราะถ้าเราตายตอนเนี้ย มันจะทำให้เราต้องไปรอหน้าดันอีกสิบนาที นะคะ บอสที่เราจะมาตีกันนะคะ อยู่ในดันนี้ พอเราเข้ามาในดันเราจะเป็นแบบนี้ เราจะวิ่งเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ตรงนี้ปื๊ดวิ่ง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 ขึ้นมาข้างบนนี่ลากลงมานี่นะคะ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ แล้วก็มานี่ แล้วก็ปื๊ดมานี่ มานี่ มานี่ มาตรงนี้ ไปนี่ ไปไปไปบอสจะอยู่ตรงนี้ นี่ บอสจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะตีบอสให้ดู เทพมิยานี่เราไม่ตีนะ เราตีวิญญาณแห่งไฟลูซิเฟอร์นะคะ อยู่ตรงนี้ ให้เราวิ่งตามที่มาทางนี้นะคะ มันจะง่ายที่สุดละ นี่ลองมาหลายรอบละ ก็ตายหลายรอบเหมือนกัน ของที่จะ drop ก็คือของพวกนี้นะคะ นี่ของพวกนี้ ซึ่งพวกเนี้ยถ้าเป็นตำนานหรือเป็น พวกฮีเอ่อพวกฮีโร่นะฮีโร่ก็ได้ตำนานก็ดี โบราณก็ดีนะคะตำนานยิ่งดีใหญ่ มันจะทำให้เราเอาไปย่อยแล้วเป็นทำชุดได้นะคะไม่ยากเลยจะเอาไปขายก็ได้นะ ดีเลยนะบอกเลยนะ อาจจะค้างๆนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าจะผ่านเปล่านะเพราะว่า ปกติลงเนี่ย อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะใช้ skill เนี้ยสลับมาที่ช่อง B ก่อนนะ ให้เอา skill ไว้นี่ วิ่งไปเลยค่ะวิ่ง วิ่งปื๊ดพอถึงพอมอนจะตีปุ๊บเรากด skill หนึ่งเห็นไหม เราก็จะหลุดจากมอนเลยนะถ้าไม่งั้นถ้าเราโดนมอนตีเนี่ยมอนมันจะตามไม่หยุดเลยนะใน run เนี้ยมันจะตามไปจนกว่าแบบ จนกว่าเราจะตายหรือเราจะหายออกจากนันไปเนี่ยเราให้เราวิ่งไปอย่างนี้เลยแล้วกด skill หนึ่ง ตรงนี้นะคะก็ระวังนิดนึงรอ ใจเย็นๆเวลาลงใจเย็นใช้เวลาลงแต่ถามว่าถ้าถ้า drop ของอะถ้าเรามีเวลาหรือว่าเราไม่มีอะไรทำไม่อยากจะเวลอย่างเงี้ย ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปนั่งซื้อของเขาด้วยรอนะคะรอมันเดินไปแป๊บหนึ่งแล้วรอ เราไปปุ๊บไป นี่ ให้พยายาม หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดมอนมันอาจจะไม่เดินเหมือนในนี้นะคะมันอาจจะแบบ เอ่อใครลงของใครก็มันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะในการเดินของมันก็กะนิดหนึ่งนะกะระยะนิดหนึ่งรอ delay skill แป๊บหนึ่งนะคะมาทางนี้ เห็นไหมอ่ะเรามาทางนี้ละ พลาดก็คือตายแน่นอนบอกเลย ตรงนี้ก็ นี่ปื๊ดวิ่งไปวิ่งไปรอ skill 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 ตรงไฟนี่อย่าไปเหยียบนะไฟนี่อย่าไปเหยียบนะบอกก่อนอ้าว เนี่ยพลาดก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือพลาด พลาดเลยนะพลาดเลย บอกตรงๆว่าพลาดจริงๆ โหจะมาสอนคลิปก็มันก็ยากอะเนาะ อ่ะพลาด ไม่เป็นไร <laughs> พลาดก็ทำใจ ยืนรอต่อไปอันนี้น่าจะรอสักประมาณ หกเจ็ดนาทีนะ เดี๋ยวเจจะมา ตัดคลิปที่หลังละกันก็ เดี๋ยวจะไปยืนรอก่อน จะไปยืนรอก่อนนี่ warp ไป warp ปุ๊บมันจะมาโผล่ตรงกลางนี่เลยนะจะมาโผล่ตรงกลางเลย เดี๋ยวลอง buff ดูก่อนแต่นี่ว่ารอเป็นสิบนาทีแน่นอนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆอ่ะ เห็นไหมมันโอกาสมันพลาดเยอะนะอย่าพยายามพลาด เวลาพลาดเราก็ต้องมานั่งรอ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้รอเจ็ดนาทีไม่ไม่น้อยเลยนะ เจ็ดนาทีนี้ไม่น้อยเลย <laughs> เจ็ดนาทีนี้ก็เยอะเลยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะหยุดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็คือแบบ เบื้องต้นสอนเบื้องต้นไปก่อน นะคะแล้วเดี๋ยว ก็สิ่งที่เตรียมเตรียมก็จะมีประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีวิธีการตีบอสแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาตัดคลิปที่หลังนะคะก็ อ่ะเอาตรงนี้พักเท่านี้ก่อน อ่ะมาต่อกันนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตายตรงนี้เนาะอันนี้หลุดจากมอนตรงเมื่อกี้มาละพยายามอย่าให้มอนตรงเนี้ยเนี่ยมอนมอนที่มันเดินอยู่เมื่อกี้เนี่ย มันเดินไปไหนละเดี๋ยวดู นะมันเดินไปนู่นละ ถ้าเกิดเราติดมอนตรงเนี้ยมันก็ยากนะคะ เพราะว่าเราต้องวิ่งผ่านไฟด้วยนะคะ ไฟนี่แรงมากนะ ติดแบบเป็นหลายเป็นเป็นนาทีเลยนะ แรงมากด้วยนะ มีสิทธิ์ตายสูงนะคะ ที่การนะคะ เราก็ จะวิ่งเข้าไปเลย กด skill ปุ๊บวิ่งผ่านเลย มันจะไม่โดน คือมันจะไม่โดนอะไรเลยอะ skill เนี้ยมันดีตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็วิ่งมาต่อมาต่อกันเลยนะคะ หลังจากตรงนี้ไปน่าจะไม่ยากแล้ว น่าจะง่ายแล้ว เพราะว่า มันจะมันมีตรงเมื่อกี้เนี่ยแหละที่เจคิดว่ามันตายบ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะ มีตรงนึงแต่ว่ามันก็ไม่ยากเท่านี้อ่ะรอ skill นิดนึงนะคะ ไป ไปเลยนี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็นิดนึงพลาดก็ตายเหมือนกัน แต่ไม่เท่าตรงเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้คือมันยากกว่าเดี๋ยวเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่เท่าตรงนั้นนะตรงนี้ยังไม่เท่าตรงนั้นนะ โอกาสพลาดตรงนี้ยังไม่เยอะ แต่ตรงเมื่อกี้คือพลาดเยอะมากพลาดบ่อยสุดละ ปื๊ดอันนี้มอนวิ่งตามนะคะมันวิ่งตามไปไม่เป็นไร ถ้ามีบัฟพายังไงเราก็วิ่งหนีทันอยู่ละ จะถึงบอสแล้วนะนี่ตรงนี้ก็ ตรงกลางเลยปื๊ดไปพอมันตีปุ๊บเราก็วิ่งอ่ะอันนี้เราก็จะหลุดจากมอนแล้วถ้าไม่หลุดจากมอนก็วิ่งไปนิดนึงนะคะวิ่งต่อไปอีกหน่อยนึงแล้วก็กด skill นะคะมันมอนมันก็จะมันก็จะหลุดไปหมดอันนี้เราจะมาถึงการตีบอสนะคะการตีบอสเนี่ยถ้าเรามีบอทข้างนอกเนี่ยให้ใช้บอทข้างนอกนะคะเปลี่ยน skill นะคะเปลี่ยน skill เป็น A นะคะเวลาเราจะตีบอสให้เปลี่ยน skill เป็น A ที่แนะนำให้ใช้บอทข้างนอกเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ว่าเราสนับสนุนเขาหรือว่าอะไรนะแต่ว่าบอทเขาก็ดีเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกด skill เองเปลี่ยนปุ่มเป็น B เป็นเออเป็น A แล้วนะคะเปลี่ยนเป็น A ให้หมดเปลี่ยนเป็น A หมด skill ใช้เป็นแบบ A หมดนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ให้เป็น A คือสาย dex ที่เราเล่นนะคะ เปลี่ยนของใส่ค่ะถอนเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนอาวุธที่เราจะใช้ตีบอสนะคะ buff ให้เรียบร้อยนะคะ skill เราจะใช้ F ไหนก็ได้นะคะจัด skill เป็นแบบนี้ จัด skill เป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่ไม่ให้มันวิ่งนะคะไม่ให้มันวิ่ง อย่าเขาแนะนำในการตีบอสบอสอยู่นี่นะตีสองตัวข้างหน้านี้ก่อนนะคะเดินมามอนตรงนี้คือสองตัวข้างหน้านี่มันเป็นแม่ของมอนพวกนี้นะ ถ้าเราตีไปโดนมันมันจะวิ่งมาแน่นอนแต่วิธีการมันมีวิธีการอยู่นะคะให้เรากะระยะยืนประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะอย่าไปคลิกที่ชื่อมันนะเนี่ยอย่าไปคลิกตีที่ชื่อ ให้เราตีลงตรงกลางนี่เราระหว่างสองตัวไม่ให้มันโดนชื่อมันนะคะ ไม่ให้มันเห็นเลือดอะนี่มันเห็นเลือดเห็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะจะมาวิธีการตีอ่ะเดี๋ยวจะบัฟก่อน นะคะเดี๋ยวเจจะขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจจะลองจับเวลาดูว่า เราใช้เวลาในการตีบอสเนี่ยเท่าไหร่นะคะบางคนถ้า damage แรงบอกได้เลยว่ามันไม่นานแต่ถ้า damage ไม่แรงมันก็ต้องใช้ เวลานิดนึงอ่ะใช้ระยะเวลานิดนึง อ่ะเดี๋ยวเจจะลองจับเวลาดูนะ วิธีการตีบอสนะคะ วิธีการตีบอสนะคะ เรา buff ปุ๊บปุ๊บ buff นะคะ ประมาณ buff สองรอบอะ buff รอบนี้แล้วก็ buff อีกรอบหนึ่งบอสมันก็จะตาย อ่ะ อันนี้เราจะยังไม่เริ่มนับเวลานะ เราจะตีลูกมันก่อน วิธีการตีนะคะ เรากดบอทบอทข้างนอกนะคะ กดตีลงไประหว่างกลางตรงนี้ หรือจะใช้กดตีเองก็ได้นะ กดตีเองมันก็จะนานมากอะเอาจริงๆว่ามันนานมาก เพราะว่าบอสมันเลือดเป็นล้านนะคะ บอสน่าจะเลือดประมาณล้านเจ็ด น่าจะล้านเจ็ดได้ อ่ะสองตัวนี้ตายเรียบร้อยนะคะ เราหยุดก่อน เดี๋ยวดูเลือดบอสให้นะคะ เดินเข้าไปอีกนิดนึง อย่าไปใกล้มากนะ อ่ะ ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบนะคะ แต่มันตายแน่นอน บอกเลยว่ามันตายแน่ๆ เพราะว่าเจลองมาแล้ว damage เนี่ย ของเจนี่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะคะ ก็ยังลงได้เลยนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ damage เนี่ยประมาณ ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยสบายแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สบายลงได้แน่ๆนะคะ ของเจมันไม่ค่อยได้ดีเนาะแต่ว่าก็ก็พอลงได้อยู่อะค่ะอ่ะเปลี่ยน skill ปุ๊บเราตีนะคะ ตีบอสนี่วิธีการตีนะคะอ่ะอยู่ตรงนี้พอนะ ไม่ต้องเข้าไปใกล้มันมากนะ ไม่ต้องรักมันมากอ่ะเราเริ่มตีนะคะ เริ่มตีละ อ่ะเราเริ่มตีอะเดี๋ยว มันอาจจะมีเวลาช่วงในการนับนับแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไป buff นิดนึงเนาะมันต้อง buff ด้วยนะ ตีตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องพยายามไปจิ้มดูเลือดมันนะคะ มันตายมันตายเองแน่นอน <laughs> ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันโดนมันโดน damage ของเราอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือดอกหนึ่งเก้าพันหนึ่งนะประมาณสองหมื่นประมาณสองหมื่นนะคะ ถ้าตีหมื่น up สองหมื่นขึ้นไปเนี่ย มันตายแน่ๆแหละ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ปืนปิ้นมายิง แต่ไม่รู้ว่ามันเก่งเท่านี้หรือเปล่านะ แต่ปืนปิ้นน่ะมันยิงไกลมากนะคะ ปืนเนี่ยมันยิงไกล มันยิงไกลอยู่แล้ว มันยิงได้ ปืนพาวก็น่าจะยิงได้มั้ง แต่แน่ๆ ปืนปิ้นเนี่ยยิงได้แน่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ปืนเนี่ย ก็แน่นอนเราอาจจะต้องมีพระมาด้วย ซึ่งถ้าเราเดินพระเข้ามาด้วยเนี่ย ซึ่งถ้าเราเดินพระมาด้วยเนี่ย เดินสองตัวเนี่ย มันก็ต้องให้ปืนอะลากมอนไปแบบ แต่มันยากอะเจว่ายังไงมันก็ยากนะ ยากจริงๆ ยากจริงๆที่เราจะแบบ ที่เราจะมาตีมันได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยว เออข้างนอกมันมันมัน fail อะไรอะมัน fail อะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อนิดนึงไม่เป็นไร ได้อยู่ อ่ะเสียเวลานิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเลือดบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเลือดบอสมันลดไหมมันลดนะคะลดลดเราตีหลักเท่านี้ลดหกพัน ห้าพันมันก็ตายแต่มันก็จะนานกว่านี้ยิ่ง damage แรง มันก็จะยิ่งดีนะคะก็สมควรว่าเราจะต้องเอา damage แรงๆไว้ก่อนนะ แต่ว่าเราจะไปเอาจากไหนอ่ะเงินมันก็ไม่มีเราก็ต้องไปซื้อของเขาซึ่งถ้าเราไม่ได้ตีบอสเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ของมันยากนะคะเราก็อาจจะต้องไปเล่นแบบ ดันพีระมิดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเดี๋ยววันไหนได้ลงดันพีระมิดกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะ บอกให้นะคะว่า ทำประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวพี่เขาคุยอะไรอะเมื่อกี้ <laughs> พี่เขาพิมพ์อะไรมาในในช่องแชทไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอ่านนะ คือบางคนอาจจะมองว่าเออ นั่งตีอย่างเงี้ยเสียเวลาไหม ก็เสียเวลานิดนึงนะแต่ถามว่ากว่าเราจะไป drop ของกว่าเราจะเอามานั่งผสมเนี่ย ถ้านี่มัน drop สมมุติถ้ารอบนี้มัน drop โบราณ สักชิ้นก็ถือว่าคุ้มแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ drop ก็มีนะคะอันนี้ อันนี้แค่ใช้เวลาในการตีบอสนะตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ สองจะสามนาทีละจะสามนาทีละ เนี่ย อ่ะสามนาทีละเมื่อกี้เรามัวแต่ไปเออระเหยข้างนอกด้วยนะคะแบบไปเช็คนู่นเช็คนี่นะคะเพราะกลัวคลิปมันอัดไม่สำเร็จนะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องมานั่งตัดคลิปอีก แต่ยังไงเจว่ามันก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีอะ มองว่ามันคุ้มอะ อะ เพราะคนมาลงหน้าดันไม่น้อยนะคนมาลงเยอะอยู่นะคะคนมาลงเยอะอยู่อันนี้คือเราจะไม่ตายจริงๆอ่ะ delay ในการเข้าดันมันมีแต่เนี้ยเราจะไม่ตายในการที่เราลงมาทั้งหมดเนี่ยตีบอสใช้เวลาในการตีหรืออะไรเนี่ยมันมันน่าจะประมาณสิบกว่านาที สิบนาทีได้นะ สิบนาทีเนี่ย ยังไงเราออกไป delay ของดันอะมันจะ reset พอดีถ้าเราไม่พลาดเลย นะคะถ้าเราไม่พลาดเลย ทำน้อยๆเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเราน่าจะลงได้ประมาณสี่ห้ารอบ เนาะ ถ้า drop ตลอด คุ้มเลยนะ ถ้า drop ของดีๆคุ้มเลยนะ อาจจะสี่นาทีละจะสี่นาทีละเดี๋ยว buff รอบหนึ่งจะหมดนะเดี๋ยวเรา buff อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอ buff มันหมดก่อน buff อีกรอบหนึ่งมันก็จะตายละประมาณยังไม่ถึง buff ยังไม่ถึงครึ่งหลอดหรอกมันก็จะตายละเดี๋ยวเรา buff อีกรอบหนึ่งตอนนี้เรา ตีไปก่อนสี่นาทีนะอันนี้นับแค่เวลาตีบอสอย่างเดียวนะคะสี่นาที ก็ เอื่อยๆ <laughs> คือถ้า damage เราแรงกว่านี้คือคือจะไม่ได้มีของอะไรรุนแรงอ่ะจริงๆของไม่ได้รุนแรงเลยเอาจริงๆบางคนบอกว่าเอ้ยของไม่แรงจะตีได้ไหม เอาจริงๆอะเราลงทุนอะซื้อของก่อนก็ก็ได้นะคะ มันก็มีคนที่ขายอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราซื้อของเขาก่อนก็ได้ เพราะว่าลงทุนไปนิดหน่อยมันเราก็น่าจะหาของเริ่มได้แล้วอะมันก็ได้จะดีกว่า ที่เราจะมาต้องไม่มีของมานั่งตีบอสมันมันก็คงลำบากกว่า อ่ะ อันนี้ buff หมดแล้วเนาะ buff หมดเราก็จะ buff ก่อนปึ๊บ buff นะคะ กลับไปที่เดิม เนี่ยที่บอกว่าให้ใช้ bot เนี่ย เนี่ยเพราะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมันจะ skill แบบอยู่ตรงเนี้ย มันจะ skill ตรงเนี้ยอ่ะ จะ skill อยู่แต่แบบเนี้ยนะวิธีการตีบอสคือแบบนี้เลย แต่ถ้าเก่งเก่งแล้วพลังป้องกันหรืออะไร พลังป้องกันไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเลือดประมาณหกเจ็ดพันเจ็ดพันขึ้นไปเนี่ยอ่ะเจว่ายืนได้ เจว่ายืนได้หรือมีอิ่มเสมอเนี่ย เจว่ายืนได้ละ แต่นี่เจโดนทีเดียวนะ บอสเป่ามาตอนที่มันยิงมายังไม่ตาย พอมันพ่นไฟใส่ ในอีหัวมันอะหัวมันพ่นไฟใส่อะตายทันทีห้านาทีแล้วนะคะ ในการตีบอสนะคะห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดู นี่ว่าประมาณเจ็ด เจ็ดนาทีเจ็ดแปดนาทีบอสต้องตาย ไม่รู้ว่าช้าเร็วขนาดไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน คือเกมเนี้ยถ้าเราจะไปล่าบอสข้างนอกมันก็ต้องแข่งขันกับคนอื่น ส่วนถ้าเป็นบอสใหญ่ๆที่แบบมัน drop ของดีๆเลยเนี่ย เราก็ต้องมีกิลด์มีปาร์ตี้ คือต้องช่วยกันนะคะ ตีคนเดียวไม่ได้ บอสยังไงก็ตีคนเดียวไม่ได้ แล้วก็การแข่งขันข้างนอกสูง ยกเว้นคุณจะเล่นหลายจอ คุณจะมีเทคนิคในการเอาเสือไปชนบอสเอา อ่ะ ตายละ อันนี้ไม่ drop อะไรเลยนะ ประมาณหกนาทีค่ะบอสตายนะคะ ก็ก็เร็วกว่าที่คาดไว้นิดหนึ่งอ่ะหกนาทีบอสตาย รวมเข้าดันด้วยอะไรด้วย อันนี้มันไม่ drop นะ มันไม่ drop ไม่เป็นไร ไม่ drop ไม่เป็นไร มันจะ drop ของร้อยสิบนะคะ ไม่ drop แต่อย่างน้อยมันก็ drop นี่พวกเพชร พวกแบบของแบบขัดมาให้เราตีบวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดี ยังดีกว่า ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกดันนะคะ เราก็จะออกดัน ออกดันแล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามาใหม่ได้เลย นี่คือวิธีการตีบอส วิธีการแนะนำวิธีการแบบลงดันเนาะเผื่อแบบ เอ้ยลงยังไง ลงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เจก็ลงไม่เป็นนะ เจก็เพิ่งจะหัดลงเหมือนกัน เราก็ดูคลิปเขามา เขาก็ไม่ได้อธิบายให้เราอย่างนี้ แต่เราคิดว่าวิธีเนี้ย เขาคงใช้วิธีนี้เหมือนเรา เราก็จะใช้วิธีเนี้ยตามเขาแบบประยุกต์ใช้แบบใครมีวิธีที่ดีกว่าหรือลงได้ง่ายกว่านะคะ ก็แนะนำได้นะคะ ก็แนะนำกันมาเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ